สวัสดีทุกคนวันนี้ Glide Tutorial เราขอเสนอในส่วนของ RowID ซึ่ง RowID มีสมาชิกขอเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าอยากให้เราทำการสอนการใช้คอลัมน์ RowID คอลัมน์ RowID เราต้องบอกก่อนว่าคอลัมน์ RowID เนี้ยจะเป็นเหมือนกับรหัสบัตรประชาชน หรือรหัสประจำตัวของข้อมูลข้อมูลนั้น อย่างตอนนี้ตัวอย่างที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอ เราได้มีการใช้ default application ที่ Glide เขา generate ขึ้นมาให้เราตอนเราเริ่มสร้างแอปใช่ไหม แล้วก็จะมีชีตขึ้นมา สองชีตที่เป็นชีตทำงาน ซึ่งถ้าไม่นับชีต user ตรงนี้นะ เราก็จะมีชีตในส่วนของ category และชีต thing ซึ่งในชีต category อารมณ์จะเป็นประมาณหมวดหมู่ของรายการที่ระบบเตรียมมาให้เรา แต่ในส่วนของ thing ก็คือจะเป็น choice เล็กๆ ย่อยๆ ข้างในของรายการนี้อีกทีหนึ่ง การจัดประเภทจะจัดประเภทโดยการใช้ category แล้วถ้า category เนี้ยมีชื่อที่ไม่ตรงกัน ก็จะไม่สามารถนำมาแสดงผลด้านหน้าหรือตรง layout นี้ได้ อย่างตอนนี้เรามีการ relation สองรูปแบบคือ relation โดยการใช้ชื่อของ category และ relation โดยการใช้ RowID ถ้าเรา relation โดยการใช้ชื่อของ category เนี้ย สมมุติเราเข้าไปในการบล็อก เมื่อกี้เรามีข้อมูลอยู่ สอง ตัว มีข้อมูลของ Bogo กับในส่วนของ Opus ซึ่ง Opus จะเป็นข้อมูลที่เขียนว่า block แต่ไม่มีตัว s ต่อท้าย ทีนี้มันก็จะมาแสดงผลในรายการ box แค่หนึ่งรายการคือ Bogo ที่มีในส่วนของตัว s ต่อท้าย แต่ถ้าเราจับการ relation โดยการใช้ RowID ไม่ว่าข้อมูลจะเปลี่ยนแปลงจากชื่อ category ไปเยอะแค่ไหนอะเราแก้ไขชื่อหรือ description หรือรูปภาพของ category ในส่วนของการ relation ตรงนี้ก็จะไม่มีผลกระทบต่อ RowID ซึ่งถ้าเราคลิกไปในส่วนของบล็อกที่เราทำการ relation RowID เอาไว้ ทุกคนสังเกตว่ามันจะมี สอง รายการใช่ไหม ถ้าเทียบกับในส่วนของตรงนี้ที่มีการ relation โดยการใช้ชื่อ